มื้อนี้สิพาไปหาแนวกินแลงพี่น้อง ตามมาตามมา ว่าสิพาไปหาอีหยังมื้อนี้ เจอแล้วพี่น้องแนวกินแลงมื้อนี้ นี่ บ่ต้องไปไสไกลเลยพี่น้อง มาก็เจอหน่อไม้เลย โอ้ ปาดโท้ พี่น้อง หน่อนี้แล้วก็หน่อทางลุ่ม น้องน้อยเบิ่งเด้อหน่อนะ ใหญ่แฮงหน่อนะ สิเอาหน่อนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดโท้ หน่อนี้แฮงใหญ่เนาะหน่อนะ แต่ว่าหน่อนี้มันยาวแล้ว เฮาสิเอาหน่อนี้ก่อนเด้อ เฮาสิเอาไปเฮ็ดเมนูคนมาแต่ไทยอยากกินเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้ โอ้ พี่น้องเบิ่งนี่ จักใหญ่บ่ใหญ่ ใหญ่แฮง
เฮามาได้เห็ดขอนเด้อพี่น้อง หมู่เราได้เห็ดปวก ตัวเองได้เห็ดขอนโผ เก็บเลย ออกในขอนเลยพี่น้องนี่ เห็ดขาว สุกคาต้นแล้ว เดี๋ยวน้องน้อยสิบิดเลย
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะ เอื้อยเพิ่นมาแต่ไทยนะ เพิ่นอยากกินเมนูซุปหน่อไม้พี่น้อง ก็คือเอาหน่อไม้ไปเผาก่อนเนาะพี่น้องนี่ เฮาก็ได้มาสามหน่อ เพิ่นเห็นในคลิปเนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะอยาก เพิ่นว่าอยู่ไทยนะหากินยากแฮงพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เฮ็ดให้กินแน่ว่าซั่นเนาะ เฮาก็เลยว่า โอ้ย จัดไปพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยามนี้กะพอได้กินพี่น้อง ยังอีกหลายหน่อเนาะ แต่ว่าเฮาเอาสามหน่อก็พอ อันนี้ก็จักว่าสิหลายพี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่เกินเนาะ มันอุดมสมบูรณ์โพดพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาไปเฮ็ดเผาก่อนไป อันดับแรกเอาไปเผาก่อน หนักมาก บัดนี้สิเอาหน่อไม้มาเผาพี่น้อง นี่ ป๊าด หน่อใหญ่ๆ เฮาก็เลยว่าสิเอาหน่อนี้เฮาไว้เฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันใหญ่แฮง นี่ เฮาสิเฮ็ดแบบพอดีกิน มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้อง นี่ เอาสองหน่อพอ เอามาเผาแบบนี้เลยพี่น้อง จนกว่ามันสิดำเนาะ มันแบบ มันสุกพอดี แบบเอามาซุปได้หั้นแหละพี่น้อง นี่ เผาไปเรื่อยๆ เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้เผาพี่น้องนี่ ตามตลาดก็เห็นเพิ่นขายอยู่เด้ คันเผาแล้วปะไว้จัก 2 มื้อนี่แฮงอ่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮามันเผาแล้วก็สิเอามาเฮ็ดซุปเลย คือมื้อนั้นแหละแซ่บแซ่บ แม่เพิ่นก็ยังอยากอยู่เด้พี่น้อง เอื้อยเพิ่นเห็นในคลิปก็ โอ้ย ว่าอยากกิน อยากกินแฮงพี่น้อง ก็เลยว่าจัดอีกมื้อนี้เนาะ กะสิซุปหน่อไม้แล้วกะจี่หนังพี่น้อง มื้อนี้นะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อ สิเฮ็ดสู่พี่น้องกินมื้อนี้ ว้าเพื่อสิได้กินซุปหน่อไม้พี่น้อง เพื่อสิเผาแล้วป๊อดติโต อากาศพันแห้งร้อนพี่น้องเลยเพื่อสิเผาแล้วตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะเฮาก็สิเอาไปล้างน้ำแล้วก็ปอกกาบหน่อไม้ออกพี่น้องแล้วก็สิมาซอยบาดนี้ซอยหน่อไม้พี่น้อง ซอยซอยพี่น้องฟังซอยซอยหน่อไม้จ้า ซอยไปดิพี่น้อง นี่ เอาพอดีคีบๆตัวนี้ยาวๆมันอ่อน
เอาพอดีคีบได้เนาะ
แม่นเอามือคีบได้พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นประมาณนี้เลย นี่ ปาด
อ่อนจวดโลด
อ่อนแห้งหน่อไม้อันนี้พี่น้องเลย
กลืนน้ำลายทาละทางนี้
ปาดโธ่ แล้วบาดนี้เราก็สิมา ซอยเอานี่อ่อนๆเลยป้าพูดว่าอ่อนเป็นตาแซ่บพี่น้อง พู
มาบัดนี้เฮาก็สิเอาหน่อไม้ลงไปต้มเลยเด้อพี่น้อง ต้มให้จืดๆเนาะสองน้ำพี่น้องเลย
มาเตรียมลงมือซุปหน่อไม้กันเลย พี่น้องนี่ได้เห็ดขอนขาวมาใส่ซุปหน่อไม้นี่จะเอาลงไปเลย นี่เห็ดขอนขาวธรรมชาติพี่น้องฝนตกแล้วเพิ่นก็สิออกตามมันลักหัวตามขอนอยู่ในป่าอะไรพี่น้องนี่ เอามาใส่ ให้น้ำพดเนาะให้เห็ดสุกจักหน่อยจังมาปรุงใส่ปลาแดกแป้งนัวใส่เกลือพี่น้อง พี่น้องบัดนี้สิใส่เกลือแป้งนัวแล้วกับปลาแดกลงไปเลย น้ำซุปหน่อไม้เฮา บัดนี้ก็สิเอาอันหน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วพี่น้องเฮาปั้นน้ำออกเรียบร้อยเนาะก็สิเอาลงไปเลย เอาหน่อไม้ลงไปเลย นี่เข้าเบือเข้าเบือ ให้มันอดตัวอดตัวเลยพี่น้องนี่ มันจึงแซ่บพี่น้องเลยนี่ ซุปหน่อไม้แล้วล่ะเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาแซ่บเป็นตานัวอีหลีพี่น้องเบิ่งป๊าดโธ่ แซ่บเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง วันนี้เราก็สิมาซุปกันเลยเด้อพี่น้องบาดนี้ค่ะ นี่มักเผ็ดนี่มักเผ็ดคั่วเองก็หอมหอมเอาพอแหละนี่สิบ่ใส่หลายปานใดเพราะว่า เฮาอันใส่ข้าวเบื่อมันข้นแล้วพี่น้องอย่ามันเหนียวเนาะนี่ขิงตำนี่ใส่ลงไปเลย ก็มีผักแป้นภาษาไทยเอิ้นผักอะไรนะ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายพี่น้องเอ้ยใส่ลงไปเลย แล้วก็หอมรวม นี่คนให้เข้ากันบาดนี้ป๊าดโธ่ มาเด้อพี่น้อง กินซุปหน่อไม้มื้อนี้ ซุปหน่อไม้พี่น้องป๊าดโธ่ หอมขิงเด้พี่น้องเอ้ย ตักใส่จาน
ควันตวด
ตักใส่จานให้เพิ่นระบายความร้อนง่าย
ส่ำสิคีบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไปเที่ยวน้ำไว้เองพูดเอา
คีบคีบคักๆเลยมื้อนี้พี่น้อง วิตามินซี
สบายดี สวัสดีจ้า
สบายดี
สบายดี
มามาพี่น้องกินข้าวแลงซุปหน่อไม้ จี่หนัง
มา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 
ชุบหน่อไม้อีกก็ได้
ซุปหน่อ
จี่หนัง
พี่น้อง
ไม้ที่
งัว
เอ้ย
สามีอยากกินมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง
ลงมือซิมมึงดูแซ่บอีบ่
มื้อนี้ได้กินแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ซิมซิมลงมือคีบคีบ
อย่าลืมเอาหวดแหละ
พอแล้ว
อย่าลืมพริกเด้อคนละหน่วย
อือหือ
เป็นไง อืม
แซ่บมาก
ลูกโดด
อืม
ลูกโดดหอมคักแท้ พี่น้องผักกับมื้อนี้ค่ะมี มะแข้ง มีดอกอัญชันถั่วพู
ถั่วพู
แล้วก็ผักอันนี้แม่ผักหยังก็
เพราะฉะนั้นตะมูก
ผักตะมูก
ผักตะหมกเรือดิน
แตงจริง
แตงจริงไม่ใช่แตงปลอม
กินกับซุปหน่อไม้ถูกต้องเลย แต่จริงเลยบนแต่ปลอม
มะแข้ง หรือว่ามะเขือพวง หมาหาผู้ใดเนาะบัดนี้
หอมขิง
ครับ ดอกอัญชันพี่น้อง
ใบนี้กับซุปหน่อไม้ มีโคกหรือมีรสดอกใบนี่
มะแข้ง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ตาเมียนจีหนังพี่น้อง จากที่ยำได้บ่
หนังวัว
ถ้าต้มแล้วเปื่อยนี่
ว่าที่เอาไปต้มพี่น้องมันแข็ง
ต้มเปื่อยแล้วก็ซุป
ต้มน้ำ
แม่ ใส่สุกเผ็ดได้ไหมเนาะ
เขียวแล้วแซ่บมีเพิ่นว่า เบิดละบ่ซุปหน่อไม้เพิ่นว่าอย่ามันเบิด
ยำบ่อิ่ม
อันนี้บ่เย็นน้ำมากินค่ะ
ยานบ่อิ่มบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มะแขงเก็บมาจากต้นพี่น้องหวาน
ต้องย้านนะเต็มหม้ออยู่
ๆถั่วพู
หืม
มามาพี่น้องซุปหน่อไม้แซ่บ
อัดติ๊บนั้น คุณไปตักเอาก่อนลูกกิน
บ่
ตักไว้
แล้วก็อย่าเว้า อ้าว
นั่งใส่บาดนี้เนาะ
ทางนี้ได้
ยังน้อยหย่อนขาลง
ๆมายำมาพี่
เอา
ไอ้ชุบขึ้นทางนั้นแม่ยำมาพี่ ระวังเด้อ
เออได้อยู่ได้อยู่เห็นอยู่ได้อยู่เออลงหันละ
เอ้ยมีแห้งมักซุปหน่อไม้ค่ะ
บะหมี่กินแล้วลูกโดดนะแซ่บแซ่บหอม ลูกโดดทางหลังค่ะนี่แหละพี่น้อง จะเป็นคัก
ลูกโดดทางหลังนะเก็บไปตำแจ่วให้แม่บักหลายละ
แม่น
สาวสุกมาแล้วพี่น้อง
แกงเห็ดปวกพี่น้อง
ว้า
แกงเห็ดปวกพี่น้องเต็มถ้วยเลย
ของแซ่บอีกแล้ว
โอ้แม่เพิ่นยิ้มเปื่อยๆแล้ว
แม่เพิ่น
นี่จะได้แซ่บๆบัดนี้
เจริญอาหารนะแม่เนาะ
มีแต่ของธรรมชาติ
มาเด้อพี่น้อง FC ไทย
ช่วงหน้าฝน
FC ลาวที่ต่างประเทศมากินซุปหน่อไม้แกงเห็ดปวกีข้าวแลง
สบายด พ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อ แจกอาวุธพี่น้อง มาแม่นี่ถ้วยเจ้า
ชิมแกงเห็ดปวกกับพี่น้อง
โอ้ ใส่กระจับซิมครับหวานหวานพี่น้องเลยขนาดใส่ผักใส่ตัดแล้วได้เนี่ย มีหมักใส่นำ
คือจะฮ้อน
แกงแล้วใหม่ๆเลยน้องซุปแกงมาพี่น้อง
ฮ้อนๆเลย
หืม
มีแฮงขึ้นมาเลย
มันจะแซ่บพี่น้องเอ้ยมัน
หวานขนาด
สู้กันเลยมื้อนี้
เนาะ
ยำมักไส้
มา
แม่นบ่มักไส้เหรอ
แม่ หวานคือเห็ดปวกจิกเลย
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
ยำแบบเฮ็ดเพิ่นหามาใหม่ๆแซ่บ
ไม่อะไร
หามาขายใหม่ๆเลย
ที่ดินเพิ่นติดอยู่นะแม่เนาะ
นั่น
อืม
อื้อหือ
หน้าฝนนะใครเนี่ยพี่น้องเอ้ยมีอาหารการกินขึ้นมาแน่เนาะ
อืม
เห็ดกับหน่อไม้เนาะหลาย
มีเห็ดมีหน่อไม้
ใกล้จะปิดฤดูแล้วบ่จ้างเห็ดปวกหน้าขาว เริ่มบานหลายแล้วนะแม่เนาะ
อืม
อยู่ตลาด
ลูกโดด
หนังเค็มค่ะนะ
อืม
ไม่มีสิทธิ์กินได้
มันกรอบ
หวานเนาะ
อืม
ใส่น้ำก่อน
ต้องแซ่บต้องหอม
เฮ็ดใหม่เนาะ
อืม
เฮ็ดใหม่แซ่บ
อืม
ตีกันเลยพี่น้องมื้อนี้แซ่บโพด
แซ่บขนาดซุปหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องอ่ะ แกงเห็ดปวกใหม่ๆก็แซ่บ
ร้อนคัก สุปหน่อไม้คุยใส่เลย
ย่าง
เพิ่นมียับเข้ามาอีก
รักเอาเลย
แซ่บเนาะ ขอกัดมาแข้งก่อนพี่น้องมันเข้ากันเอาถูกมา
เป็นอะไรบักเผ็ดหอมคัก
หอม
มักแตงจริง แตงมักแตงให้กันไหมเนาะ
อืม
จังจริงเนาะตอนนั้นก็ได้กินแล้วของเฮาพี่น้อง
อันนี้คือตัวจริง
หวาน
ตอนแม่ปลูกอันนี้บอกกินบ่ทัน
แม่น เพิ่นสุก เน่าเบิด
อยู่ป่าเลิกรถ
หวานแตง
เข้ากันกับซุปหน่อไม้
เพราะว่าผู้หน่วยใหญ่ขนาด มันค่ำแล้วบ่กล้าไปเก็บอยู่อันมักบวบนะพี่น้อง
อ่อนมั้งคะ
แม่ลืมคีบแล้วบ่ แล้วเฮ็ดปวกลืมคีบ
เริ่มแก่บ่
เกือบแก่เกือบ
คีบอยู่แล้วไม่ลืม
อยู่บ่ได้ก็ตักเอาแม่
อืม
แม่ก็ตักเอา
มักใส่ลอยองลงอยู่เอามาเธอประจุ
หมักมันเลย หมักใส่พอ
มันจะบิดออกมาแล้วล่ะ ฮ้อนคักเลยค่ะพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยว ว้า
เป็นหยัง
ใน TikTok
มักแตงกระทึกเลยกับสุปหน่อไม้อ่ะ
สองเมนูแซ่บมาปะทะกันพี่น้องมื้อนี้
สู้กันเลย แต่ว่าสู้กันขาดเลยเดี๋ยวนี้
กินขาด
น่าสิเบิดทั้งสองเลย
บ่เหลือ
หนังงัวเขาแซ่บบ่
แซ่บแล้วนี่นะ
เอ้ยหมี
เฮ้ยมีเจริญอาหารขนาด
ผู้ขังใครอาหาร
กินกินไอ้มีกำลังผอมช่วงนี้คิดหลายเรื่องบ้าน
แซ่บ สามีไปเฝ้าสร้างทำงานทุกมื้อเลยพี่น้อง ยังบ่ทันมีเวลาถ่ายคลิปลง เพราะว่าเวลาลมกับสร้างหั้นนะ ใช้เวลานานพี่น้อง
มันดุ้งตัวเองเนี่ยบัดนะ คือกับบ้านหลาย
กินแต่ของธรรมชาติพี่น้องกับบ่ตุ้ยดอกแต่ว่ามันแซ่บ
มันมีแฮง
เอามากิน
แม่น
มันมีเหือมีแห้ง ไม่ว่าเดินเข้าบ้านได้ มือละ10 ลบผมพระเจ้าได้กินแกงเห็ดปวก <laughs> มีแห้ง
กินของแซ่บนั่นแหละ
แม่น
อืม
ของธรรมชาติปลอดสารพิษ พอดีเนาะบ่จางเนาะ ใส่ผักติ้วส้มๆ
FC เพิ่นก็สิว่าเนาะพี่น้องช่วงนี้ค่ะ ซองโตเกียวคือว่าเฮ็ดแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยเฮาก็ช่วงนี้บ่สู้ได้ไปจ้ะเนาะพี่น้องเพราะว่า เตรียมลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแล้วก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนแหน่ฮั้วมันก็บ่ค่อยดีพี่น้องสิพากัน
มื้ออื่นนี่ก็ต้องไปเฮ็ดหัว
เอาลักฮั้วไป
หัวนา
แซมนาพี่น้องเอ้ย
แม่น
แซมมา แซมได้ประมาณ10 ลักแล้วพี่น้องยังอีกหลายลักจะมาส่งครบแล้วบ้างอ่ะ
ครบแล้ว
แล้วอีกอย่างก็เป็นฤดูกาลของอาหารเกิดหลาย
อืม
มันเลยเฮ็ดอาหารดุเนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออมีโลละแสนค่ะบ่ นายหน้าเด้ไปหับซื้อหลายๆจังได้โลละแสนเห็ดปวกอยู่หลัก
เออ
มาเนาะ
35แม่น
อืมบ่แม่นราคานั้นเนาะ
ถ้าเพิ่นขายอัน ตามแคมทางทั่วไปแล้วโล150,000เพิ่นเว้านะแม่นประมาณนั้น
อันนี้ก็กิโล150,000 200กว่าเนาะ230 บาทเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เพิ่นไปเอามาเห็ดปวกเต็มรถวีโก้หนึ่งพี่น้อง
ไปเอามาขาย
เอาไปขายเนาะ
โพดยังวะ
เหมาซื้อหลายๆค่ะถือ
กำไรนะซื้อหลายๆไปขาย
ไปรับอยู่หมู่บ้านบ่เนาะ
แม่น บางคนก็หมู่น้องน้อยนะไปหามื้อนี้ได้สองกระต่า
อืม
ป๊าดตัววะ
โหแล้ว
ບ່ອນທີ່ເພິ່ນເຄີຍເອົາເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
แม่น มันเพิ่นเคยเอา เพิ่นก็เจาะ ซุปหน่อไม้
แซ่บ แลบลิ้นมาก็ยาว ไอ้ตีตกใจแล้ว
เกือบจะมักน้องน้อย แม่สดเลยแม่
มันก็เอาบ่ลูกโดด นี่ล่ะ หอมคัก โอ๊ย เกือบตก
กำลังออกมาอยู่ครึ่งหนึ่ง
ลูกโดด หอมคัก ช่วงที่ถั่วพูเฮาเป็นหลายๆ ดกๆ ค่ะ กินแต่ตำข้าวปุ้นพี่น้อง แต่ละมื้อนะแซ่บ แซ่บแม่น มีประโยชน์อีก เบิดสองอย่างละเบิดเกลี้ยง ซุปหน่อไม้เติมฮอบสองแล้วก็เบิดพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บแฮง
บ่มีเต็ม 100 เท่าใด
เต็ม 100 ให้ไปเลย 100 คะแนน
แม่ เต็ม 100 เท่าใด
100 คะแนนเต็ม
อ๋อ ตัวน้องน้อย เต็ม 100
100 บ่ได้กินง่ายๆ ได้พี่น้อง
แม่น ซุปหน่อไม้นี่เพื่อสิได้กิน เฮ็ดตั้งแต่บ่าย 3 โมง
บ่ได้ง่ายเด้ เฮ็ดน้ำซุปนี่ได้
พี่น้อง น้องโตเกียวหานั่งเผาหน่อไม้
หลายอย่าง
เผาหน่อไม้ปิ้นไปปิ้นมา ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง บ่าย 3 โมง โอ้ย ว่าจั่งใดก็สู้ว่าเอื้อยอยากกินว่ะพี่น้อง ส่วนหลายนะเฮาโดนๆ เฮ็ดกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันเอื้อยมีอยากก็เลยว่า เอ้า เฮ็ดสู่กินว่ะ จักหน่อยเพิ่นสิกลับไทยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถือว่าได้ 100 คะแนนเต็ม
แต่เมนูแซ่บๆ สู่กินพี่น้อง ป้าสามีค่ะ ดีใจขนาด
ได้กินแต่แนวแซ่บๆ มาหลายฮอบเพิ่นก็บ่ได้กินหยังหั้นนะพี่น้อง เพราะว่ายามนี้แบบเป็นยามเฮ็ดแน่ เพิ่นก็ได้กินแนวแซ่บๆ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เด้อ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี บ๊ายบาย